เหยื่อเพลิงนรกตายเพิ่มเป็น สิบห้า ศพ หลังไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนในกลุ่มนับ สิบ คน ตายไปแล้ว สาม คน จากกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ผับดังเมืองสัตหีบเมาท์เทนบี ในช่วงหนึ่งนาฬิกาของวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ที่บริเวณริมถนนสายสุขุมวิทหมู่เจ็ด ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ขณะที่มีนักท่องเที่ยวราตรีกำลังใช้บริการกว่าร้อยชีวิตโดยต้นเพลิงเริ่มไหม้ขึ้นที่บริเวณหลังคาก่อนที่จะลุกลามอย่างรวดเร็วไปทั่วบริเวณ เนื่องจากหลังคามีการฉีดพ่นโฟมสำหรับซับเสียง ซึ่งเป็นวัตถุติดไฟได้ง่าย ประกอบกับช่องระบายอากาศและทางออกด้านหน้านั้นเปิดอยู่เพียงประตูเดียว ด้วยมีการคัดกรองนักท่องเที่ยวตามมาตรการโควิด สิบเก้า ส่งผลให้นักท่องเที่ยวไม่สามารถออกมาได้ทัน อีกทั้งยังมีกลุ่มควันไฟพวยพุ่งอย่างรุนแรงเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต สิบสาม รายในที่เกิดเหตุ และที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งราย รวมเป็น สิบสี่ ราย และล่าสุดเสียชีวิตอีกหนึ่งราย รวมเป็น สิบห้า ราย โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สามสิบแปด ราย โดยในวันนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เพิ่มเติมคือ นายธนกฤษมีน้อย อายุ สามสิบหก ปี โดยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลระยองทำให้ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้รวมแล้ว สิบห้า ราย บาดเจ็บ สามสิบเจ็ด ราย โดยนางสาวนิตยานีน้อยอายุ สามสิบ ปีได้เปิดเผยว่าวันเกิดเหตุพี่ชายได้เดินทางไปจัดงานวันเกิดที่ผับพร้อมกับกลุ่มเพื่อนๆรวม สิบกว่าคน โดยจองโต๊ะบริเวณหน้าเวทีจึงทำให้ขณะเกิดเหตุซึ่งแม้จะออกภายนอกได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและมาเสียชีวิตในวันนี้ขณะที่กลุ่มเพื่อนของพี่ชายพบว่าเสียชีวิตแล้วสองราย คือนายสุรการเรืองฤทธิ์อายุ สามสิบห้า ปี เสียชีวิตในกลองเพลิง นายสุเทพมงคลแก้วอายุ สามสิบสาม ปี เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้ ขณะที่เหลือส่วนใหญ่บาดเจ็บสาหัส รวมถึงพี่ชายตน นายธนกิจมีน้อยอายุ สามสิบหก ปีตอนนี้ในกลุ่มนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว สาม คน ยังมีผู้บาดเจ็บอาการสาหัสอีกหนึ่งคนในกลุ่มอาการแย่ที่ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ส่วนคนอื่นในกลุ่มนั้นได้รับบาดเจ็บที่ยังนอนรักษาตัวอยู่อีกหลายคน นางสาวนิตยาบอกเพิ่มเติมว่าวานนี้ได้เดินทางไปแจ้งทางศูนย์ซึ่งได้รับแจ้งเพียงให้รอเรียกมาสอบสวนเท่านั้น ขณะที่ทางเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารทางร้านยังไม่ได้ติดต่อเพื่อมาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใด สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าสร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก ด้วยผู้ตายมีภรรยาซึ่งยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์นี้และบุตรที่ยังอยู่ในวัยเรียนเป็นหญิงอีกสองคนคนแรกเรียนอยู่ที่เทคนิคอีกคนหนึ่งเรียนมัธยมที่โรงเรียนสิงห์สมุทรทั้งนี้จึงอยากให้ทางร้านหรือหน่วยงานต่างๆได้ประสานความช่วยเหลือ เป็นที่น่าสงสัยว่าทำไมวันเกิดเหตุทางร้านถึงยังไม่ปิดทำการเพราะทราบว่าพี่ชายและเพื่อนเข้าไปฉลองกันต่อในผับจนเวลาหนึ่งนาฬิกาก่อนจะเกิดเหตุเมื่อเวลาผ่านไปแค่ยี่สิบนาที News24 เดราทิพย์ศรีรายงาน